ตาเสื่อมนี่ก็เกิดตามอายุเหมือนกัน แล้วก็เกิดจากการที่ใช้งานหนัก
ค่ะ
งานหนักแบบไหนก็เช่น ปัจจุบันนี้เป็นสังคมก้มหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> แสงไฟส่องตาตลอดเวลา
ค่ะได้รับแสง UV อยู่ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
บางทีก็เกิดจากที่เราไปอยู่ในแสงแดดจ้านานๆ อันนี้โดยไม่สวมแว่นกันแดดเนี่ยฮะเราก็จะได้รับแสง
ค่ะ
UV หรือบางทีก็เกิดจากการติดเชื้อก็มี หรือเกิดจากการบาดเจ็บที่ตา อันนี้ก็มันมีเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด
เป็นเบาหวานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นโรคบางอย่าง อย่างเช่นเบาหวานนะคะก็จะมี
เพราะว่าเวลาไปตรวจเลือดทีไรหมอก็ต้องจับตรวจตาด้วยทุกครั้งไป
ค่ะ สาเหตุก็มาจากที่ว่าน้ำตาลไปทำให้หลอดเลือด เล็กๆเนี่ยมันแข็งตัว
ค่ะ
พอมันแข็งตัวก็เลือดไปเลี้ยงไม่ดีเส้นเลือดมันเปราะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เกิดการเสื่อมแบบต่างๆนะคะมีหลายโรคตั้งแต่ ต้อกระจก
ต้อเนื้อต้อหิน
ต้อเนื้อ ต้อหิน ต้อลม
ค่ะ
วุ้นตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม มันจะทำให้มีการหลั่งของสารที่ก่อการอักเสบ
และที่มันเป็นวงฝ้าๆอยู่ที่ตานี่คืออะไรคะ
ออกมา อันนั้นวุ้นวงฝ้าๆอันนั้นเป็นต้อกระจกนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันอยู่ข้างนอก
เพราะเรามีความรู้สึกเวลาเรามองไปเหมือนมีวงฝ้าๆมาอยู่หน้าดวงตา
คืออันนี้แล้วแต่คนจะเห็น บางคนก็เห็นเป็นจุดสีดำลอยไปลอยมา บางคนก็เห็นเป็นตะกอน บางคนก็เห็นเป็นตัวลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้คือวุ้นตา
แล้วแต่อันนี้วุ้นตาเสื่อมค่ะ ซึ่งสารก่อการอักเสบที่สำคัญที่เราพบว่ามันหลั่งออกมาเยอะนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ TNF alpha interleukin 1 interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 รวมทั้ง
ค่ะ
interferon gamma
ค่ะ
สารพวกนี้ที่จะก่อให้เกิดการเสื่อมแบบต่างๆได้ค่ะ
ฟังดูน่ากลัวแต่บังเอิญที่บ้านมีคนเขาเป็น
ค่ะ
อาจารย์พิเชษได้กรุณาให้ไป
ค่ะ
เขาหายค่ะ
อ๋อครับยินดีมากครับ
<laughs> ไอ้วงที่เขาบ่นว่ามันมีวงอยู่ที่ตากันเนี่ยมันหายไป
ครับ
ค่ะ ตัวเองก็เป็นวุ้นตาเสื่อมค่ะ เพราะว่าตอนนั้นใช้คอมพิวเตอร์เยอะมาก
มันก็จะมี
ค่ะ
เวลาทำ powerpoint นี่แหละ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เกิดวง
ค่ะ